สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูอ๋อยอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนกันในเรื่องระดับภาษาซึ่งจะมีอะไรที่น่าสนใจนั้นไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูการแบ่งประเภทของระดับภาษากันก่อนนะคะ ซึ่งการแบ่งระดับภาษาสามารถแบ่งได้ดังนี้ค่ะ หากแบ่งกว้างๆสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทคือ ภาษาระดับที่เป็นแบบแผนกับภาษาที่ไม่เป็นแบบแผนค่ะ แต่หากแบ่งตามความนิยมทั่วไปสามารถแบ่งได้เป็น3ประเภทค่ะ คือภาษาระดับทางการ กึ่งทางการ และไม่เป็นทางการค่ะ และสุดท้ายแบ่งแบบละเอียดที่สุด คือแบ่งได้5ประเภทค่ะ ได้แก่ ภาษาระดับพิธีการ ภาษาระดับทางการ ภาษาระดับกึ่งทางการ ภาษาระดับไม่เป็นทางการ และสุดท้ายคือภาษาระดับกันเองค่ะ สำหรับวันนี้เราจะแบ่งประเภทของระดับภาษาอย่างละเอียดกันนะคะ ซึ่งแบ่งได้5ระดับดังนี้ค่ะ ระดับพิธีการ ระดับทางการ ระดับไม่เป็นทางการ ระดับกึ่งทางการ และระดับกันเองค่ะ สำหรับความสุภาพของระดับภาษาวัดได้ดังนี้ค่ะ ระดับพิธีการ ภาษาจะมีลักษณะเป็นแบบแผน เป็นภาษาเขียน สุภาพ 100% เป็นพิธีรีตอง ต้องเลือกเฟ้นคำที่ไพเราะใช้ในงานพิธีการ เช่น การเปิดประชุม และการกล่าวรายงานเป็นต้นค่ะ ระดับทางการ เป็นภาษาแบบแผน เป็นภาษาเขียน มีความสุภาพ 75% เป็นภาษาทางการ ถูกต้อง ชัดเจน กระชับ ตรงไปตรงมา ใช้ในการติดต่อกิจธุระ การประชุมสัมมนา การบรรยายความรู้ทางวิชาการ บทความ งานวิจัย และตำราค่ะ ระดับกึ่งทางการ เป็นภาษาไม่เป็นทางการ เป็นภาษาเขียนปนพูด ใช้คำสามัญแต่สุภาพคุ้นเคย มีความสุภาพที่ 50% เนื้อหาเกี่ยวข้องกับความรู้ทั่วไป การแสดงความคิดเห็น การเขียนสารคดี และบทความทั่วไปค่ะ ระดับภาษาไม่เป็นทางการ หรือระดับภาษาสนทนาภาษาพูด ใช้คำทั่วไปในชีวิตประจำวันแต่ไม่หยาบคาย มีลักษณะการใช้ภาษาปาก ภาษาโฆษณา เนื้อหามีลักษณะเป็นเรื่องทั่วๆไปในชีวิตประจำวัน เช่น การประชุมกลุ่มย่อย ซึ่งจะมีลักษณะความสุภาพอยู่ที่ 10% ภาษาระดับกันเอง เป็นภาษาที่ไม่เป็นทางการ เป็นภาษาพูด ใช้คำทั่วไปแต่อาจจะมีหยาบคาย เพราะใช้เฉพาะกลุ่มบุคคลที่สนิทสนมเท่านั้น มีการใช้คำย่อ คำแสลง คำสบถ คำเฉพาะกลุ่มปะปนเป็นส่วนใหญ่ เนื้อหาแสดงถึงความสนิทสนม สำหรับความแตกต่างระหว่างภาษาเขียนและภาษาพูดคือ การใช้คำสรรพนาม การใช้หางเสียง การใช้ไม้ยมก และการใช้อุทานเสริมบทค่ะ ส่วนปัจจัยที่กำหนดระดับของภาษาคือ 1. โอกาสและสถานที่ 2. ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล 3. ลักษณะของเนื้อหา และ 4. สื่อที่ใช้ค่ะ เอาละค่ะนักเรียนก่อนที่ครูอ๋อยจะลาไปในวันนี้ เรามาลองวิเคราะห์กันดูสักหน่อยนะคะว่า ระหว่างประโยคที่ 1 และประโยคที่ 2 ข้อใดใช้ระดับภาษาได้เหมาะสมที่สุดค่ะ ในประโยคที่ 1 บอกว่า บิดามารดาปรารถนาให้ลูกได้เรียนจบสูงๆ และประโยคที่ 2 บอกว่า พ่อแม่หวังให้ลูกได้เรียนสูงๆ ให้นักเรียนลองวิเคราะห์ดูนะคะว่า ในระหว่างประโยค 1 และ 2 ประโยคใดเหมาะสมที่สุดคะ ถูกต้องค่ะ ต้องเป็นประโยคที่ 2 หากเราดูตามบริบทของการสื่อสาร และคำที่ใช้ในประโยค ใช้คำว่าพ่อ แม่ ลูก นะคะ ซึ่งอยู่ในระดับภาษาที่อยู่ในระดับเดียวกัน ซึ่งถือว่าสามารถสื่อความหมายและเลือกใช้ระดับภาษาได้อย่างเหมาะสมค่ะ แต่ในข้อ 1 ผิดค่ะ เนื่องจากในประโยคมีการใช้คำหลายระดับอยู่ร่วมกันในประโยคเดียวกันค่ะ นั่นก็คือคำว่า บิดา มารดา และการใช้คำว่าลูก ซึ่งบิดามารดาและลูกเป็นภาษาที่อยู่ในระดับแตกต่างกัน ดังนั้นในประโยคที่ 1 ที่ว่า บิดามารดาปรารถนาให้ลูกได้เรียนจบสูงๆ จึงถือว่ายังใช้ระดับภาษาไม่ถูกต้องทั้งประโยคนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาเรื่องระดับภาษานะคะ ซึ่งครูอ๋อยก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าเด็กๆคงจะเลือกใช้ระดับภาษาในการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพ แต่สำหรับวันนี้ครูอ๋อยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ